กราบสวัสดีกราบสวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับ Johnny X ครับผมและเกมนี้ผมจะเล่น ROV ครับผมและ ROV มันได้อัปเดตมาใหม่ครับผมผมก็เลยต้องเข้าไปเล่นสักหน่อยเพราะว่าเราไม่ได้เล่นมานานแล้วนะทุกคน มีแอบกระซิบอะไรนิดหน่อยนะทุกคน ก่อนจะไปดูผมเล่นกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมก่อนนะอืมแล้วเข้ามาดูในตัวเกมว่าผมว่ามันจะเป็นยังไง เนี่ยทุกคนดูดิ เห็นปะ ตั้งแต่ตอนเข้าก็ไหม้หมดเลยนะ โอ้โห เกินไปเราดูสิ แหม่ เปลี่ยนใหม่หมดทุกอย่างจริงๆ
I'm just a boy from Kansas.
นี่ ดู skin ดูดูดู skin ผม skin ซูเปอร์แมนอย่างเท่ โอ้ได้ skin อย่างเท่มาเลยนะทุกคน เนี่ยเป็นไงอ่ะชุดสีขาว เฟี้ยวเงาะเลย
I'm just a boy from Kansas. How can I help?
มาครับผมเข้ามาในตัวเกมตอนเข้าก็เท่มากนะทุกคนดูดิ ดูดิ โอ้โห อย่างเท่เลยครับเหมือนแบบไปแข่งอะทุกคนแต่ไม่ใช่นะ มาลงแรงเฉยๆอ่า มีวันเบอร์มูเบนด้วยนะทุกคน
Welcome to
มาครับผมเข้ามาในตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนมากันเลยทุกคนมากันเลยของที่ผมจะออกครั้งแรกนะผมนั่นก็คือรองเท้าไปก่อน
Prepare to engage.
โหดูดิ ดูเสียงเกมดิ โคตรเท่อะ
Do what's right.
ตอนนี้เจออะไรก็เท่ไปหมด ไม่เคยเจอมาก่อน มีแพนด้า
No one is above the law.
เอาดิ วันเดอร์มูเมนมาช่วยแล้ว มาช่วยแล้วเหรอโอ้โห วันเดอร์ใจเย็นเพื่อนใจเย็นๆเพื่อนใจเย็น ถอยก่อน เขายังไม่ค่อยเป็นงานเป็นการเท่าไหร่เขายังไม่ค่อยเป็นงานเป็นการเท่าไหร่ค่อยๆต่อไปครับผม โอ้ทีมเราได้ first blood แล้วว่า เกินไป เกินไปออกไปก่อนเพื่อน ไม่ต้อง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 มาช่วยเฮ้ยไม่นะ
ได้เวลาฮีโร่
ตายได้ไงอ่ะ ผมไม่ยอม จอมันยอมตอนที่ไหนแล้ว เหาะดิเหาะดิเหาะดิเหาะเหาะเหาะโอเคผมเหาะแล้วผมเหาะแล้ว ผมเหาะแล้ว รอดได้ไง <laughs> รอดได้ไงอะพระเจ้าช่วยกล้วยทอด รอดไปได้ยังไงผมยังงงอยู่เลยเนี่ย โอ้โห เท่จริงเท่จังอลังการงานสร้าง
Make the man.
เอาอย่างนี้ เอาเอาแพนด้าไม่ถอยแพนด้าไม่ถอยครับแพนด้าไม่ถอยยีตายนะแพนด้าบอกก่อนเลย แพนด้ายังไม่ถอยอะแพนด้ายังไม่ถอยอะแพนด้าไม่ไม่ถอยอะแพนด้าถอยที่เหาะเหาะนั่นแหละสวยอีกหนึ่งเอามันมันสลัดผมมันสลัดผมคุณจะยังไง คุณจะเอาไงทันเดอร์ยังไงโอ้โหนั่นแหละครับผม บอกแล้วแพนด้าไม่ถอยไปถอยก็ตายดิ
I fight for truth.
ความหมายแล้วล่ะ เอาแล้วแหละ อุ๊ยโดนแล้วแหละโดนแล้วล่ะ
Onslaught.
ปุ้ง อุ้ย ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นใจเย็นโอ้โหผมได้หนึ่งผมได้หนึ่งผมได้หนึ่งโอ้โหผมจะตายเปล่าเฮ้ยตายได้เนี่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 ยผมตายได้นะเฮ้ยมันโหเยอะไป เยอะไปจริงๆทุกคนเยอะไปจริงๆ มา ร้อย อย่าให้จอนได้ต้องบิน อย่าให้จอนต้องบินอย่าให้จอนต้องบินวิ่งครับผม ตามสู่สไปเดอร์แมนซุปเปอร์แมน เอาดิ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 โอ้โหผมตามไม่ได้ กลัวตายไม่ใช่อะไรหรอกกลัวตายไม่ใช่อะไรหรอกแต่เพื่อนมันมาแล้วว่าเพื่อนมันมาแล้วว่าผมผมจะอ่อนให้ได้ไงอะผมต้องตามตามมันนั่นเองมันต้องตาม มันจะไม่อ่อนให้ไม่ได้ เพื่อนไปจอนก็ต้องตาม คาในสามตายไปหนึ่ง นี่ผมว่ายังฝีมือยังอ่อนอยู่เลยเนี่ย <laughs> ไม่ค่อยได้เล่นนาน อยู่แรงอ่อนด้วยไง
Truth and justice.
ไม่ใช่บอกพี่ครับเล่นเก่งจังเลยเฮ้ผมเล่นอ่อนจะตาย มีคนเก่งกว่าผมอีกเยอะ โอ้โหดิ ดูดิ ผมช่วยไม่ได้หรอกจริงๆ
Defeated. Defeated.
สวยครับ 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 ป้อมแตกนะเนี่ย ไม่มีใครมาป้อมแตกนะ
Protect the innocent.
ไม่มีใครมาป้อมแตกนะ จอนทิ้งไว้เลย ยังไงก็แตก ดูก็รู้แล้วป้อมอ่ะ
Team has destroyed a tower.
เหมือนจะชนะนะทุกคนรอบนี้
Deeds make the man.
ให้ผมเดา โอ้แล้วโอ้โหเขาเข้าไปอย่างนั้นเลย ผมสลัดอยู่ ยังไงครับ คุณจะเอาหรอ คุณจะเอาหรอฮะ ผมขอย้ำก่อนว่าคุณจะเอาหรอ
Been defeated.
เขาก็ซูเปอร์แมนเนี่ยนะ
Do what's right.
มาดิ ผมให้ มาดิ มาดิวัยรุ่น มาดิวัยรุ่น นี่กระจาย มาดิวัยรุ่น บอกแล้วมาดิวัยรุ่น มา มา มาดิวัยรุ่น มาดิ มาดิ บอกแล้วมาดิวัยรุ่น
You have defeated an
ไปไหนกัน ไปไหนกัน ฝาก ฝากร้อยแผลเป็นไว้
tower has been destroyed.
โห โห แพนด้า แพนด้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ฮ่าฮ่า ตีนพี่จะแตะดินก็แค่ตรงนี้นี่แหละ บาปเขาให้
Enemy has been defeated.
I will protect the innocent.
ปกติมังกรใหญ่กันนะทุกคน จอนต้องตาม ตีมังกรใหญ่จอนต้องตาม สลัดครับผม อันนี้คือมังกรใหญ่นะ เปลี่ยนใหม่แล้วอะ เหมือนงูอะทุกคน <laughs> นั่นมันงูหรือมังกร ห้า สี่ สาม ถอยมาก่อนเพื่อน
Retreat.
I will protect the innocent.
บากเขาให้สลัดครับ
An enemy has been defeated.
ตายครับผม แล้วตรงนั้นคือยังไง โอ้โห ปล่อยมังกือไปครับผม ตาย มังกือนะตาย
Retreat.
เฮ้ย อะไรกันครับเนี่ย จอยไม่รู้เรื่องเลย
An enemy has been defeated.
ไม่เอาสิ
An ally has been defeated. Enemy legendary. Your team has destroyed a tower.
มาดิ เฮ้ยผมโดนดึง ตายแน่เลย ตายแน่เลย เฮ้ย ตาย
Enemy double kill. Your tower has been destroyed.
ถามก่อนเล่นอะไรกัน เอ้า เอ้า
Your tower has been destroyed.
ไม่ถอยด้วย เอ้า เอ้า
Base.
เอ้า มันเข้าไปไงนะ เข้าไปทำไมนะเก็บสอง เก็บสาม เก็บไปหมดเลย เอายังไม่ตายเหรอ มีตายเกิดก็ไม่บอก มานี่มา
Deeds make the man.
แบ็คเบอร์แมน อืม เดี๋ยวดู เดี๋ยวดู เดี๋ยวดูผมยื้อ ดูผมยื้อ ดูผมยื้อนี่ ดูผมยื้อ นี่ นี่ นี่ดู ได้ไหม ได้ไหมมังกรอะโอเค ผมไปยื้อบนให้นะผมเพราะว่าเขาจะตีมังกรกัน โอเค รับรองชนะชัวร์
Double kill.
ไปแล้วผม double kill แล้ว ทางนี้มันจะเป็นทางจบของเรา
Has been defeated.
ไปเรื่อยๆ โอ้โห ตี
An enemy
ตีป้อม
defeated.
โอ้โห
Your team has destroyed a tower.
ตายไหมน่ะเหลืออีกนิดเดียว เหลืออีกนิดเดียว
Double kill.
โอ้แต่ชาร์จนานอยู่ แล้วก็จบคลิปไปครับผม โอ้โห อย่าลืมช่วยกดไลค์ subscribe แล้วก็กระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผม bye bye ทุกคนครับทุกคน เย้เคียว